ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมาถึงจุดจุดนี้ จุดที่ใส่สูทเดินป่า ผมได้คว้าสูทผูกไทเดินทางไปในสถานที่ที่ห่างไกล ฝ่าฟัน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง เพื่อออกตามหาหัวใจแห่งอุ้มผาง และพิชิตยอดดอยที่สูงชัน ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปด้วยกัน กับเที่ยวหยั่งเบส
และทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงจุดสตาร์ทเพื่อจะเดินทางไปสู่แคมป์ตีนดอยสามหมื่นกันแล้วครับนี่ดูชุดผมดิสุดยอดไหมล่ะเหมือนมาตรวจงานอะไรทุกอย่างกันตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลงไปจุดสตาร์ทแล้วก็เตรียมตัวกันครับ วันนี้เราจะพิชิตด้วยสูทตัวนี้แหละ โหฝนตกปรอยๆอ่ะ รองเท้าที่แนะนำก็จะเป็นสตาร์ทดอยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้
เวลาเราขึ้นบางคนแบบดึงขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องแบบค่อยๆอย่างเงี้ยเออมันถึงจะ
เออ ต้อง ค่อยๆโยกต้องโยก ถ้าขึ้นเลยรองเท้าเราจะติดอยู่ในโคลนนะครับ
ถ้าดึงขึ้นนี่ปุ๊บเรียบร้อย
โอเคครับเราผังเตรียมตัวฝนตกเป็นไงพี่ต้นพร้อมไหม
พร้อมครับผม
อันนี้ พี่บอสครับอันนี้หัวหน้าทีมเราเองเป็นไงความรู้สึกพี่บอส
อะไรนะสสมาหาเสียงอ่ะสมัยหน้า
เออเป็นไง เหมือนมาดูแบบตรวจถนนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตรวจงานมาตรวจงานนะ
นี่ครับทุกคนเส้นทางตอนจุดสตาร์ทที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะครับ ดูดิโอ้โหแบบอย่างลึกอะหน้าเนี้ย แล้วดูชุดเราเราจะมาดูกันว่าชุดเราจะเปลี่ยนสีไหมหรือจะเละขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็เราจะยิงยาวๆให้จบใน route ภายในวันเดียวเลยนะก็คือขึ้นขึ้นไปสามหมื่นลงมาน้ำตกปิตุ๊โกน้ำตกรูปหัวใจเนี่ยภายในวันเดียวเลยครับตอนนี้ก็ ครึ่งวันแล้วนะจะครึ่งวันเข้าไปแล้ว ก็คือต้องรีบเดินอะแล้วดูสภาพอย่างนี้ดิไม่หัวทิ่มให้มันรู้ไป ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ ทุกคนครับเราออกสตาร์ทกันเลยดีกว่า โอ้โหแล้วดูทาง
Surprise, motherfucker.
ทางแบบว่าโอ้โห
ทางดีซะด้วยนะ
อ่าอ่าเราจะล้มกันอยู่ตรงนี้แหละวันนี้ ลัดดีกว่ามันมีเส้นทางคู่กันนะแต่ลัดเราลัดตรงนาดีกว่า เละแต่ไม่ลื่น <laughs> อยากเละแค่ขาหรืออยากเละทั้งตัวนี่ก็คุณก็ เลือกเอานะฮะ ลัดได้นิดหน่อยแต่ว่า โอ้โห บลักงัวชัดๆ <laughs> เดี๋ยวนี้ พ่อครัวครับพ่อครัวล่วงหน้าไปก่อนแล้วพ่อครัว อ่าทีมงานฮะ แข่งกับเขาไม่ได้นะเขาโหดเกินไป พอออกจากจุดสตาร์ทมาหน่อยก็จะเป็นช่วงน้ำแล้วครับช่วงนี้ก็ สบายสบายครับล้างเท้าได้ ว้าวจะเป็นทางน้ำอย่างนี้ไปอีกสักระยะเลยนะเราเดินล่องน้ำเลยนะฮะ อ๋อสดชื่นครับน้ำเย็นมากเดี๋ยวเรารอพี่ต้นพี่ต้น <laughs> เยี่ยมบาลบากก็แท้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ โห
มาเดินป่าแต่งตัวอะไรครับเนี่ยใส่สูทผูกไท
สุดยอดครับเดินป่า โอ้โหร้อนที่ผายเลย นี่ครับเป็นทางลงแล้วก็ ลื่นด้วยไม่รู้จะหลบไปตรงไหนเลยอะ สูทเราคงจะต้องเปื้อนซะแล้วครับวันนี้ โหทุกคนอยากดูดตีนแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไอ้กล้าดึงแรงเดี๋ยวเท้าขาด
มันมันเหมาะกับเรา
โอ้ทุกคนตอนนี้ รองเท้าเริ่มหนักแล้วนะครับ
เอาจริงไหมเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
โหโคตรร้อน
ผมก็ไม่รู้ผมว่าบางทีก็ ก็เดินเดินให้
<laughs> ไปต่อโอ้โหแม่งเละทั้งเส้นเลยทุกคน หน้าฝนนี่เละทั้งเส้นครับ ใครที่แบบไปดูใน TikTok อะไรคอนเทนต์แบบโอ้ยเละลื่นโคลนนะมาเลย ไม่เจอให้มันรู้ไป อ๋อครึ่งขาแน่นอนตรงนี้ โอ้โห โอ้ครึ่งขาแน่นอน ไป อ๋อ โอ้โห โอ้โหอย่างลึกโอ้โห โอ้โห อย่างลึก ไม่มีทางอ้อมแล้วตรงนี้เหรอที่เขาลื่นกัน นี่ครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาประมาณเอ่อโลเดียวอะได้ประมาณโลเดียวแล้วดู โอ้โห โอ้ยังไม่ถึงครึ่งทาง คือถ้าผมแนะนำทุกคนนะช่วงเดินเนี่ยขาสั้นน่ะดีที่สุด ขาสั้นดีที่สุดครับเพราะว่ามันเละอย่างไรก็เละ เละขึ้นไปถึงเข่าอยู่แล้ว
ลื่นมันลื่นเอียงไปทางนู้นด้วยใช่เราก็ต้องมาตัดทางนี้ครับถ้าจะไปทางนู้นมันก็สนุก
สตาร์ทดอยนี่ชัวร์จริง ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ข้างหน้า โอ้ทุกคน <laughs> เออต้องงอเข่านะ เชียร์แป๊บนึงไม่จบว่ะไม่จบ ไม่จบทุกคน
ได้ไหม
ได้ ต้องโน้มตัวลงไปเลย กว่าจะพ้นตรงนั้นออกมาได้โห จะบ้าดูขาดิ แต่สูทเรายังเอี่ยมอยู่ใช้ได้ถือว่าใช้ได้โอ้โหหินมันเข้าไปในรองเท้าอะ
ข้างบนไม่เปื้อนก็ถือว่าใช้ได้
เออท่อนล่างช่างมันเหลือท่อนบนไว้ก็ยังดีให้ดูสง่าหน่อย <laughs> เออให้ดูสง่าหน่อยไปครับเราไปต่อทางอย่างนี้อย่างนี้ทั้งนั้นเลยอะ โอ้สรุปวันนี้แดดจ้าเฉยเลย ฟ้าเป็นสีฟ้าสวย ไม่พักไม่พัก ต้องไปไกลพี่ อ่ะทุกคนครับเลยเซเว่นล่างมาแล้ว เราเดินทางไปกันต่อนี่เราหนีเข้ามา บนไร่ข้าวโพดนะ บนด้านล่างแม่งไม่ไหวจริงว่ะทุกคน วิวด้านหน้าเราจะเริ่มเห็นวิวของดอยมะม่วงเฮ้ยดอยสามหมื่นแล้วนะครับหรือมะม่วงสามหมื่นก็ได้อะ แล้วแต่คนเรียกนะ โอ้โหวิวมันยังสวยอะ โอ้ด้านหลังคือจุดหมายของเราครับ ยังอีกยาวไกล โหข้างหน้าเหมือนมีฝนด้วยอะ ฝนก็ถ้ามาช่วงนี้มันก็จะตกๆหยุดๆเป็นปกตินะครับทุกคน ไป ลุยลุย ตอนนี้เราก็ ผ่านเซเว่นที่สองมาสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เซเว่นที่สามแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่ พักกินข้าวกินน้ำด้วยฮะ
เติมน้ำหรือยังอ่ะ เท้าบูทรองเท้า
ทุกคนครับแวะเติมอาหารเที่ยง
แต่รอบหน้า
หมูปิ้งกับข้าวเหนียวเนี่ย เชื่อไหมว่าอยู่ข้างล่างนะกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะถ้ามาอยู่ในป่าในเขาเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยอร่อยเลย ไปครับทุกคนตอนนี้ เราออกเดินทางกันต่อครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเอาเนาะ ทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดที่จะต้องซื้อตั๋วผ่านทางเข้าไปแล้วนะครับก็คนละเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ แล้วก็นั่งเป็นจุดนั่งพักได้แล้วก็ ทุกคนจะถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ เราก็จะผ่านลอดป้ายไปนะฮะ โอ้ป้าย ลุยลุยลุย
ไปไปไป พี่แกด้วยนะเด็กที่ให้นะ
ก็ทุกคนครับหลังจากอ่าส่วนนี้เนี่ยเราจะเดินเข้าป่าเข้าไปอีกประมาณน่าจะเหลืออีกสองโลนะทุกคน แต่อย่าคิดว่าถ้าพ้นช่วงโคลนแล้วมันจะโล่งนะไม่โล่งนะช่วงเนี้ย ด้านบนเรานะครับจะเป็นทางขึ้น พอสมควรเลยแหละแล้วก็จะเละด้วย ล้มกันหลายคนก็เยอะนะครับตรงเนี้ย โอ้โห <laughs> พูดถึงเราจะไม่ล้มนะเราเพิ่งทำความสะอาดตัวมาเมื่อกี้เองเมื่อกี้เละโคลนไปโอ้โหนิดนึงแล้วอะ ตอนนี้เรากำลังเดินตาม ไกด์เน่ง พักแป๊บหนึ่งทุกคน ใครไหวไปก่อนเลย <laughs> เนี่ยตัวเปล่านะโอเค ไปกันต่อเดี๋ยวไม่ทันเวลา
อยากเห็นนี่นี่เลย ใครทำนี่นี่ ให้เบียร์
ทุกคนครับตอนนี้เราเดินขึ้นมาตรงถึงตัวแคมป์แล้วครับโอเค เดี๋ยวเราลุยไปกันต่อเดี๋ยวเราขอพักตรงแคมป์สักยี่สิบนาที แล้วก็เดินไปน้ำตกรูปหัวใจกันต่อครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมให้ดู ที่พักของภูดอยเรานะครับว่าเป็นประมาณไหนนะมาคืนหนึ่งเลยครับที่พักของเราเป็นแค่ขึ้นมานะคือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำเรื่องฝนน่ะคือถ้าที่นี่อยู่ไม่ได้นะผมบอกเลยตรงเนี้ยไม่มีใครอยู่ได้ครับ <laughs> คือถ้าถ้าตรงนี้อยู่ไม่ได้คือไปหมดแน่นอนครับแล้วก็ทางภูดอยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์มีอะไรมาก็บริการมีเต็นท์ให้นะครับจะเป็นเต็นท์ตัวนี้ครับ นี่เต็นท์ตัวนี้ฮะ ครับดูด้านในกัน นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับว่าเต็นท์เราทุกอย่างโอเคนะ
และถ้าพูดมาขนาดนี้เบสก็ขอแนะนำภูดอยแคมป์ไซต์ที่พักนำเที่ยวอำเภออุ้มผางที่พร้อมให้บริการทุกระดับประทับใจอยากเที่ยวอุ้มผางคิดถึงภูดอยแคมป์ไซต์แล้วมาเที่ยวกันนะครับ
เสื้อกล้ามแดงอ่ะกูโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอ่าออกเดินทางจากแคมป์กันต่อครับเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกรูปหัวใจหรือว่าน้ำตกปิตุ๊โกกันต่อ หนทางยังอีกยาวไกลครับทุกคนตอนนี้ก็สามโมงแล้ว มีถึงน้ำตกอ่ะผมว่ามีสี่โมงครึ่งผมบอกเลย สวัสดีครับ อ่าพอเดินลงจากแคมป์มาหน่อยเนี่ยมันจะมี ร้านขนมอีกหนึ่งร้านนะอยู่ตรงแคมป์นั่นแหละเขาจะมีขนมมีน้ำมีอะไรมีน้ำช้างน้ำสิงเนี่ยพอมีอยู่ <laughs> แต่ราคาก็ จะบวกเพิ่มตามระยะทางเป็นเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวผมต้องจำแล้วแหละ สวัสดีครับครับมามาดูงานให้ครับ <laughs> โอเคลุยลุย
เอ็ดนั่นแบกให้เพราะพี่ไปตกหลุมอ่ะ
โอ้ชอบเส้นทางเป็นป่าดงดิบตอนนี้ว้าว โอ้ สุดยอดไปเลยครับทุกคน จะมีตรงนี้ที่แบบแม่งชันมากอ่ะ อ๋อสุดยอดโคตรชันว้าว โอ้ ใส่สูทนี่มันดีจังเลย ปีนเขาก็ได้เดินป่าก็ได้ เห็นไหมว่าเราต้องต้องคานขึ้นมาเลยอ่ะ แม่งสูง สูงชันมาก หลังจากนี้ก็จะเป็นการเดินแบบชิวๆ ฝนยิ่งตกยิ่งร้อนครับทุกคน ไม่ได้ทำให้เย็นแต่อย่างใด ไม่ใช่หรอกเดินตากฝนมา สูทแม่งเริ่มหนักครับตอนเนี้ย สูทแม่งหนัก <laughs> นี่มันตัวอมน้ำแท้ๆเลย ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เที่ยวหยั่งเบสเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับถ้าคลิปนี้แม่งออกมาดีว่าเฮ้ยที่ใส่สูทแล้วแบบ เดินเดินป่าคนชอบขึ้นมานี่ผมใส่ทุกคลิปเลยนะ ผมจะใส่เดินทุกป่าเลยในประเทศไทยนะสูทเนี่ยแหละ เฮ้ยเอาเรื่องนะไม่ใช่เล่นๆละ ด้านหน้าและนิดเดียวแหละ วันนี้คนไม่เยอะด้วย โอ้ แม่งหนักสูทไม่ใช่แล้วหรอกเออ ไป ลุย มุ่งหน้าสู่ น้ำตกรูปหัวใจ ทุกคนครับตอนนี้คือผมอะลืมเอาน้ำมาเฮ้ยอย่าลืมเอาน้ำมานะแต่ว่าไม่เป็นไรครับน้ำจากห้วยอ่าปิตุ๊โกเนี่ยกินได้เลยมีความสะอาดเดี๋ยวจะผมจะจ้วงกินเลยนะสะอาดสะอาดที่เนี่ย แล้วพี่ไปล้างตีนทำไมตรงนั้นว่าละเกมปลาแรมปลาแรม ทุกคนครับเบื้องหลังของผมตอนนี้ก็คือน้ำตก ปิตุ๊โกหรือว่าน้ำตกรูปหัวใจอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับที่สุดแห่งความงดงามในป่าใหญ่ แม่งสวยจริงๆสวยขนาดที่ว่าต้องใส่สูทขึ้นมาบนนี้เลยครับ โอ้ <laughs> คือมันมันสวยมากนะครับแล้วก็ช่วงที่มันจะสวยอย่างนี้นะก็คือจะเป็นช่วงอ่ากันยานะกันยาคือหลักๆเลยครับคือช่วงหน้าฝนนั่นเองครับที่น้ำมันจะล้นออกมาถ้าในช่วงอื่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะล้นอย่างนี้ไหมครับ แต่ในเมื่อมันเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยมันสวยก็จริงแต่ว่าการเข้ามาเนี่ยมันก็จะยากลำบากไปด้วย แต่นั่นแหละครับความท้าทายของการเดินทางครั้งนี้ เออ พูดเหมือนจะขาดใจแล้วตอนเนี้ย คือมันแต่มันสวยมากครับเดี๋ยวเราจะไป
เรามักได้ยินชื่อเรียกน้ำตกแห่งนี้หลากหลายชื่อทั้งปิตุ๊โก เปโต๊ะลอซู หรือน้ำตกรูปหัวใจ และความงดงามที่ยิ่งใหญ่นี้ยังถูกขนานนามว่า หัวใจแห่งอุ้มผาง เมื่อได้จ้องมองน้ำตกแห่งนี้ด้วยตาของตัวเอง ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะต้องมนต์สะกดด้วยความงดงามนี้ และเรื่องราวระหว่างการเดินทางของแต่ละคน ที่กว่าจะพาตัวเองมายืนกันตรงจุดจุดนี้ได้เนี่ย เบสบอกเลยว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาดูด้วยตาตัวเองกันให้ได้นะครับ
เน่งนี่แบบ อันนี้มาใส่อันนี้น้ำพริก บู มีข้าวต้มรอบดึกด้วยนะอย่าเพิ่งนอนนะ มีอีกโอ้ยมีอีกไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับ
มามาเอาแล้ว
ให้ให้ให้ไกด์เหน่งพาเที่ยวด้วยไกด์เหน่งเก่งไกด์เหน่งเรื่องอาหารนะ
อันนี้ไม่เก่งนะคะ
โอเคครับทุกคน
อะไร
อาหารคร่าวๆของเราก็เย็นนี้นะครับจะมีเป็นอันนี้อะไรปลาทอดป่ะ
ปลาเต็กครับ
ปลาเต็กโอเคไข่เจียวอันนี้น้ำพริก
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิครับแล้วก็ต้มฟักนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ฮังเล
อันนี้มีแกงฮังเลด้วยนะครับในป่านะนี่คือแกงฮังเลนะครับ โอเคไม่ไหวแล้วหิวกินก่อนกินข้าวนะครับ
แกะใส่ถุงใส่เลยหยอกหยอกหยอก
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับวันที่สองของการเดินทางนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไปดอยอ่าดอยมะม่วงสามหมื่นนะครับ หมื่นสองและหมื่นห้า ที่จริงสูตรเราเมื่อวานนี้พีชีพสูตรไปแล้วนะครับเรียบร้อย ตอนวันนี้ยังไม่แห้งเลยก็เลยไม่ไม่ใส่ที่จริงก็กะว่าจะใส่อีกวันหนึ่งเนี่ย ไม่ไหวไม่แห้งเพราะเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลย เส้นทางเนี่ย จากตัวแคมป์เนี่ยจะดันดันขึ้นไปเลยนะขึ้นอย่างเดียวเลยนะ ก็ถ้าคนจะเหนื่อยก็จะเหนื่อยกันตรงนี้แหละ ระหว่างแคมป์ไปหมื่นสองเนี่ย ขึ้นชันเลยอะ ไปลุยครับ โอ้ โอ้ ทุกคนครับตอนนี้เราเดินพ้น ลูกแรกมาแล้ว มันจะมีประมาณสามลูกอะโห ลูกแรกนี่ก็ จะเป็นลม <laughs> ทุกคนแบบว่าตอนนี้ หมอกแบบตลบอบอวนอะรอบตัวผมอะโห โคตรฟินเลย ถึงจะเหนื่อยก็เถอะ เออแต่ผมก็ขึ้นที่นี่มาสามรอบแล้วนะเชื่อไหม รอบนี้แม่งรู้สึกว่าเหนื่อยที่สุด <laughs> พี่เดงเจออะไรเจอเห็ด ก็คือระหว่างทางเนี่ยเอาจริงนะ ผมไม่อยากให้ทุกคนรีบเดินนะครับเพราะว่า มันจะมีธรรมชาติสวยๆระหว่างทางเต็มไปหมด
เห็ดโคน
เออ
สองดอก
เห็ดโคนเหรอ อ๋อเออเออเออจริงว่ะ
นี่ดอก
เห็ดโคน
เนี่ยล้างน้ำกินได้เลย
เออเห็ดโคนครับทุกคน เห็ดโคน เห็ดโคนอันนู้นเห็ดอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอฮะเห็ดป่าฮะ
เห็ดป่าฮะเนี่ย
มาพักผ่อนก่อน
ป่ะพักผ่อนกันก่อนนะฮะทุกคน โหมันโคตรฟินเลยแต่ถ้าไม่มีหมอกเลยตรงเนี้ยเราจะเห็นน้ำตกเลยนะพี่ เนี่ยน้ำตกอยู่เนี่ยโคตรสวยเลย เออ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนโห
ขอพักแป๊บนึง
ขาวโพลนเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วลุยกันต่อ ถ่ายกันถ่ายกันเลย
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายถ่ายจุดพักก่อน
นี่เขาจะถ่ายให้เหม็นตรงนี้
เออ
ถ้าไม่เหม็นก็ไม่สนุก
เดี๋ยวขอคลิปด้วยนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้ออกเดินทางกันต่อแล้วพักสักห้านาทีสิบนาทีพอพักนานเดี๋ยวขาตึงขึ้นมาอีก เออพักนานไม่ได้ เออ วันนี้นี่แบบ หมอกเยอะมากนะ โอ้เรามีลุ้นอีกแล้วว่าจะได้เห็นวิวอะไรหรือเปล่า แต่ก็แอบหวั่นๆแล้วว่าโห ยากเหลือเกิน ทำมือให้ว่างเอาไว้ เน้นปืนป่าย เออ เออ ขนาดมาสองสามรอบแล้วนะยังบอกเลยว่า ไม่ชิน <laughs> เออ เส้นทางยังมีปีนป่ายบ้างบ้างเป็นช่วงนะ เออ โหดูดิ ยังขาวโพลนอยู่เลยจะได้เห็นวิวกันไหมเนี่ยทุกคน โอ้ย ในที่สุด เราก็ขึ้นมาถึง ยอดหมื่นสองแล้ว โอ้
มีขึ้นหมื่นสองไงครับ
ครับ
สามหมื่นคือบนนู้นเหรอครับ
เฮ้ยทุกคนครับวันนี้จังหวะดีซะงั้นครับด้านหลังนี่คือทะเลหมอกเลยนะทะเลหมอกบนดอยหมื่นสองเลยนะครับ
ให้น้ำตกอยู่กลาง
มารับแขก น้องเป็นไกด์ เป็นไกด์สี่ขาน่ารักมากเลย
นี่เกลน้อง น้องคะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเรานั่งพักแป๊บเดี๋ยวเราจะ ลุยกันต่อถึงยอดหมื่นห้ากันแล้วครับ อ่าแต่ขอดูวิวตรงนี้หน่อยนะ
คือเราต้องรีบๆถ่ายนะเห็นไหมหมอกขึ้นนะฮะได้เรา
ไป <laughs> ไปทุกคนเราลุยกันต่อสู่หมื่นห้าครับ จากหมื่นสองหมื่นห้านั้นไม่ไกลนิดเดียวแหละ แต่ถ้าหมื่นห้าไปหมื่นสามอ่ะ แม่เจ้าเก้าลูกแล้วมั้งเขาอ่ะ เออ พอไปถึงแล้วพูดว่าขึ้นมาทำไมวะ เออ ไปลุยหมื่นห้ากันครับ let's go
ผมว่านะครับ บางทีความสุขของคนเราก็แค่ ได้กินของที่อยากกิน ในเวลาที่อยากกิน พร้อมกับชมวิวสวยๆของธรรมชาติที่แสนยิ่งใหญ่และงดงามไปพร้อมกันครับ ถึงวันนี้บนยอดดอยหมื่นห้าจะมีหมอกเยอะไปสักหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะมันทำให้เราได้เห็นทะเลหมอกที่แสนงดงามอยู่ด้านหน้าเราเลยครับ รอบนี้ผมอาจจะขึ้นไปไม่ถึงยอดดอยสามหมื่น แต่นั่นแหละครับ ผมอยากให้ทุกคน ออกไปดูมันด้วยตาตัวเองมากกว่าครับ เพราะผมเองไปเห็นมาแล้ว และเราเจอกันในการเดินทางครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ